ครับผมเซียนขาครับ
อ๋อผู้ใดเนี่ย
คนมีโชคเลยครับเซียนขา
โอ้คนมีโชคสิ
ครับผมไปเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
โอ้ผมนอนเล่นอยู่ครับผมเพิ่งเข้าบ้าน
อ๋อ กินข้าวแลงเรียบร้อยบ่ครับ
ฝน กินแล้วครับฝนมันตกเลยนอนเล่นอยู่ในห้อง
เอาเศร้าไปครับนี่
ฝนตกฝนตกฝนตกบ่ครับ มันตกบ่แห้งหรอกครับมันตกลิ้นนะครับ
โอ้ยตกเมิดมือเอาโลดแข่งฝนมาตั้งแต่ลงเขา
มันตก ปล่อยๆครับตกปล่อยๆ ครับ
ฝนอยู่โคราชตกแห้งแห้งครับโอ้ยวันผ่าถล่มแหม
เอาเดี๋ยวนี้คนมีโชคที่ไสเนี่ยครับ
ผมขับรถตอนนี้ฮอดอุดรแล้วครับกำลังอีกประมาณจะ50โลก็ถึงบ้านครับ
อ๋อเอาได้อัปเดตบ่ครับเนี่ยไม่จังได
อัดแล้วนี่ครับเซียนขา
เดี๋ยวว่าเป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เอา
ครับ ขอให้โชคดีใส่ ออกพรรษาเด้อ
<laughs> โอ้ยบ่ได้คุยกัน โดนเติบแล้วนี้นะครับเนาะ
ครับแม่นครับผมก็ คือว่าล่ะ ช่วงเข้าพรรษาผมก็บ่อยากคุยเพราะว่าผมก็ รับปากเขาเจ้าไว้
ครับ
บ่อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดอก
ครับจังว่าผมก็บ่อยากกวนเนาะช่วง
เลข
ถือศีลถือหยังอยู่ผมก็เลยบ่โทรหานั่นล่ะมีแต่ทักแชตทักหยังไปเอาครับ
อ๋อครับครับ ทักได้อยู่บางครั้งโอ้ย
เกรงใจเนาะ
ในไลน์ผม FC โทรมาหลายแล้วเพิ่นให้ผมยันเพิ่นมาอยู่ผมก็บอกอยู่เด้ว่า เข้าพรรษาผมอาจบ่มีเวลาคุยนำเด้อ
ครับผม
เรื่องไลน์เรื่องหยังผมก็บางครั้งผมก็ตอบให้เพราะว่า ผมมันมาสองอย่างผมมันติดสองอย่างนะความหมายผมนะ
ครับ
แต่คือคนมีโชคเว้าละผมก็ถือศีลห้ากับศีลแปดผมนะ ตอนนี้ ออกมาแล้วก็สบายแล้วครับเป็นโตผมแล้วครับตอนนี้
อืม
ยังอยู่บ่นี่สายรู้ไปเลยสิ
ยังอยู่ครับผม
โอ้โอ้
อัน งวดนี้เลข อันผู้เพิ่นเฮ็ดเสือกผูกคอเพิ่นบ่มาบ่ครับ
อ้างเลยผมสิบอกให้ คิดว่าโชคดี
ครับ
แต่ คนมีโชคก็รู้แล้วเนาะ
แม่นครับผมก็เบิ่งตัวเลขไปนี่ล่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้รายละเอียดเนาะก็เลยจังว่าโทรมา ถามเบิ่งซั่นดอก เห็นเซียนขาส่งมาให้
ว่าเลขสองชุดนี่สองตัวนี่ ตัวเดียวที่คนมีโชค จะไล่เบิ่งอีแรกมันเป็น17 18 19เด้
ครับ
แต่เพิ่นมาให้ใช้จับใส่กันจังซี่
อ๋อ17 18 19บ่ครับ
ครับแต่ว่าเอามาใส่กันมันเลยเป็น817 819สิเด้
อ๋อ
แต่ เลขสองตัวนี่ผมมันสิลอยมาตั้งแต่ ก่อน จุดธูปอีก แล้วมันก็มาผมตอนนี้มีผมนานไม่ฝันผม
ครับ ครับ
มันนี่ เมื่อคืนนี่แหละผมสิเว้าฟังได้ว่าเด็กน้อยๆที่มาบอกเลขผมตั้งแต่พุ่นน่ะ
ครับผม
แต่ที่มันเคยบอกว่าเลขออก62อะนะ
โอ้เด็กน้อยผู้เก่าหั่นบ่ครับ
ครับเมื่อคืนมันมาบอกว่าพ่อแม่ เจ้าถือเลขบ่เลข มันออกแล้วเด้วันที่1พฤศจิกายนนะมันว่าออกอิหยังล่ะออก16ลางห่วย ที่วางสันเนาะเอาบาทผู้หนึงมาบอก
อืม
94กับ72มันบ่แม่นมันออก16ขึ้น ผมก็เลยไปซื้อมาลองเบิ่งมื้อนี้ผมไปซื้อมาใบหนึ่ง
ครับ
ผมลองกันเล่นๆซื้อดอกผมบ่ได้ นั่นดอกผมให้เมียผมซื้ออยู่
ครับ
มันบอกว่าเลขออก16เด้คนไม่โชค
16ว่าติ
ครับแต่ว่า3ตัวนะมันก็ให้ผมเบิ่งอยู่แต่ว่าผมยังจำบ่ได้ว่าผมบอกตรงอ่ะ ผมเห็นกับตาเลยเด้มันบอกว่ามันบ่ได้ บอกผมนะ3ตัวมันให้เบิ่งเลยว่านี่เลข3ตัวมันออกตัวนี้แต่ว่าเลขล่างมันออก16เด้อเจ้าถือบอกว่ากันว่า
ครับ
ผมเลยว่า สิบ่ถือที่16นี่16เขาก็สิบ่กลับหัวเลขอยู่เด้ผมมาสินะ
อืม
แต่ความหมายของผมนี่คือว่า3ตัวน่ะแกบ่ได้บอกแต่ให้เบิ่งแต่ว่าผมว่าเป็นเลขเบิ่งทั้งหน้าแล้วก็สิมีเลขอิหยังบุ อยู่ข้างหลังนี่ครับแต่ว่าบ่มีศูนย์เลยครับเลขนี้ผมบอกให้เลยเด้อ
บ่มีศูนย์เลยแม่นบ่ครับ
บ่ครับบ่มีเพิ่นให้เบิ่งนั่นคือมันสิเป็นคล้ายเลขเบิ้ลหน้าหรือสิเป็น22หรือสิเป็น3จังซี่แหละครับแต่ว่าผมน่ะจำบ่ได้เดี๋ยวผมบอกไปมันก็สิผิดจริงผมจำบ่ได้ ผมจำบ่ได้อีหลีแต่ว่าลางๆมันสิเป็นเลขเบิ้ลทั้งหน้าไง ที่ว่า3ตัวหลังมันบ่3ตัวท้ายเห็นบ่มันสิเป็นจัง11จังซี่หรือ22หรือ33จังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะอันนี้ผมบ่ได้เว้า ให้ซื้อนี่คือว่าผมจำบ่ได้แต่ว่าผมจำได้คักนี่คือ เลข16ลาง
อืม
เด็กน้อยมันบอกว่าเลข16ลางเด้อพ่อใหญ่มันออกแล้ว
ครับ
แต่ว่า3ตัวให้เจ้าเบิ่งเอาผมว่าจังซี่
ครับ
ผมเบิ่งแล้วล่ะแต่ผมจำบ่ได้ แต่ว่าเลขกัน817กับ819นี่ผม ฝันได้แต่ก่อนสิออกพรรษาสองศีลมันก็มาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็คืนวันพระมาเรื่อยๆผมก็เห็นมาตลอดเลยเป็นเลขตัวนี้ครับ แต่มันมีชัดที่สุดก็คือเลข817เด้อครับ แต่ว่าขันเลขล่างที่ผมฝันเห็นก้อนเลข16นี่มันเป็นเลข94กับ72แต่ว่า72จะไม่เห็นเด่นที่สุดเลย แต่ว่าเมื่อคืนนี่เด็กน้อยมาบอกเป็น16อ้าวมันคือไกลกันแท้ผมว่า
ครับ
ก็ลองถิ่มเบิ้ง
อื
FC กันเบิ่งแล้วก็ลองถิ่มไปเบิ้งเพราะเป็นพิธีเด็กน้อยก็ได้ดอกกันไว้
ม ครับ
แต่ว่า ผมมั่นใจว่าเด็กน้อยคนนี้มายามใดมันผมจะมันออก16ว่ะ
ตอนนั้นที่เพิ่นมาบอก62มันก็ออก62ตรงๆเนาะรอบนั้น
เลขล่าง ครับคนนี้แหละผมก็นอนนี่แหละผมก็นอนอยู่ บ้านสวนนี่แหละผมก็นั่งเบิ่งภูเบิ่งหยังฝนตกผมบ่ทันนอนผมก็นั่ง
ครับ
ผมมาพิจารณาเบิ่งเอ๊ะนี่มันเงียบเด้บ้านผมเงียบผมอยู่กลางทงผู้เดียวเนาะ
ครับ
เนี่ยผมเด็กนอนอีกห้องนึงนอนคนละห้อง
ครับผม
<coughs> วันนี้ผมก็มานั่งเนี่ย นั่งพิจารณาเบิ่งคำเว้าของแก คิดหาตัวเลขที่แกให้3ตัวน่ะให้เบิ่งน่ะบ่ ก็เลยว่าเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่เลยครับล่าสุดเลย คืนวันพระที่ไปเวียนเทียนกลับมาแล้วมานอนฝันมาจุด
คืนวันออก คืนวันออกพรรษาเหรอเนาะ ง่ายๆเลย
ครับคืนออกพรรษาเลย
คืนวันเพ็ญ15ค่ำเลย
ครับผมไปเวียนเทียนมาแล้วผมก็มาบ่อยพระอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็มาแผ่เมตตาแล้วก็มาฝัน ว่าน้อยนี่แหละมาบอกว่าเลขออก16ทำไมเอ้า เลขล่างโอ้ยเลขไอ้บนมันให้เบิ่งอยู่
ครับ
มันจดมามันว่ามันจดมา
เลขละเลขบนให้เบิ่งเอาเอง อ่า
ครับแต่เบิ่งแล้วจำบ่ได้
<laughs>
<laughs> เบิ่งแล้วจำบ่ได้
เออแปลก
ผมก็งงเลยตื่นขึ้นมาผมก็ไอ้ลองคิดย้อนไปผมก็จำบ่ได้แต่ว่าผมว่าเป็นเลขเบิ้ลทักหน้าว่ะ
ครับ เบิ้ลทั้งหน้าบ่ครับ
ครับมันสิเป็นสมมุติเนาะสมมติ229 2119 117ไปสินะ337ไปสินะ
ครับ
สมมุติเนี่ยมันบ่แม่นตัวเลขที่ผมเห็นเนี่ยนี่ผมบอกฟังคือ
ครับแต่ว่าตัวเลขที่เห็นนี่จำบ่ได้ เนาะ
จำบ่ได้
เป็นไปได้บ่ครับเซียนขาว่ามันสิมี8อยู่ทางหลัง
ครับแต่ว่า แม่นครับแต่คันว่า8กับ9ครับเลขอยู่ข้างหลังเลขหลักหน่วยสุดเลยนะครับ
อยู่ ครับ
มันเป็นลางๆอยู่บ่8กับ9ครับแต่บ่มีศูนย์แน่นอน
อืม บ่มีศูนย์แน่นอน
ครับผมบอกเลยครับอย่าไปซื้อเลขติดศูนย์เดี๋ยวจะให้ก๊อปกันเด้อ บ่มีเลยล่ะ
เอาบาดนี้ได้ตัวหลังมาแล้วล่ะบ่8กับ9เนาะตัวหลังเนาะ
ตัวหลังบ่8กับ9ครับแต่ว่าบ่มีศูนย์ผมว่า
ครับ
บ่แม่นผมความคิดของผมเด้มันผมเห็นในฝันน่ะ
คือกระดาษที่เด็กน้อยให้เบิ่งนั่นมันบ่มีศูนย์เอาง่ายๆเนาะ
มันบ่มี ครับ ครับเขาให้เบิ่งบ่มีศูนย์
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่า ผมสะสมบารมีมานี่หรือเขาสิให้โชค ผมก็ได้ผมมีโชค
ครับ
เพราะว่าผมก็สร้างบารมีมาหลายอยู่ผมว่าเลขงวดนี้ของผม ก็ ลองเบิ่งได้บ่แน่ทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนแต่ว่าผมคิดว่าสิถือที่ดอก
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าผมมั่นใจก็คือ817นั่นแหละเลขบนนะ
ครับ
แต่ว่าให้สลับมาเป็น718จังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าผมเห็นบ่เห็น8แต่เห็น9อยู่ข้างหลังผมล่างๆแต่ข้างล่างนี่
ครับพอ8 กับ9 อยู่ข้างหลังเนาะ บาดนี้ ครับ
ก็ให้ซื้อ ไอ้72ไว้นำแน่
ครับ
แต่ว่ามันมาบอก16นี่ก็ลองกันไว้เบิ่งก่อน
ครับ
เด็กน้อยคนที่เคยบอก62งวดนั่นแหละผมจำหน้ามันได้
ครับ
มันก็ได้บุญไปหลายแล้วแหละ บัดนี้มันรู้ว่าผมออกพรรษาแล้วมันก็เลยมาก็เลยบุ
<chuckles> แต่ว่า
ช่วงมันนึงแกก็จำศีลนี่กัน
ในพรรษานี่บ่มาจักเทื่อแม่นบ่ครับ
บ่ครับบ่ครับคือว่าเวลาผมสวดมนต์ผมก็สัมผัสได้อยู่ว่า มีคนมาลุ้มล้อม ผม สวดมนต์แผ่เมตตานำกันผมก็แผ่เมตตาให้เขาตลอด ทุกวันพระเพราะว่าผมเฮ็ดซุมื้อเลยครับ3 เดือนผมจะเข้าห้องพระวันศีลก็ไปจำศีลอยู่นะครับ
ครับ
ผมก็สัมผัสได้อยู่ว่าเขาก็มารักษาศีลด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ว่าความจริงนี่ออกพรรษาแล้วเขาอาจสิมาแพ้ ตัวเลขของผมก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าแกมามือออกพรรษาพอดีที่มือขึ้นออกพรรษาเลยหลังจากเวียนเทียนมาแล้ว
ครับ <coughs> เอาเดี๋ยวบัดนี้เซียนขาครับผมจอดรถข้างทางแล้วบัดเดี๋ยวให้เรียบเรียงใหม่จักหน่อยแหน่เนาะ คือในส่วนของ
ครับอัดไม่เลยก็ได้
ตัวเลข
อัดได้ครับ
เดี๋ยวผมจอดรถดีแล้วบัดนี้เดี๋ยวขอเรียบเรียง ตั้งแต่ต้นใหม่นะเดี๋ยวก็คือตั้งแต่แรกเลยนี่ก่อนออกพรรษาเนี่ยเซียนขาฝันก่อนเห็นตัวเลขที่ลอยมาให้เห็นเนี่ย
โอเคครับ
มี 17 18 19บ่ครับมันลอยมาจังซี่บ่
ครับ มันลอยมาคือ817แล้วก็819แต่ว่าเลข817นี่มันสิมาอาทิตย์หนึ่งมันสิมา3คืนครับ
817น่ะ
ครับมันมา3คืนมันมา
โอ้ ย
หลังมันมาช่วง จันทร์อังคารพุธจังซี่มันมาสิครับแล้วก็หายไป
ครับ ครับ
วันนี้วันที่28วันโกนนะครับ
ครับ
เลย819ลอยมาครับ
อืม819 ลอยมาติ
ลอยมาไหม ครับคือว่า817นี่สิมาก่อน3คืน
ครับ
3คืนแล้วก็มันก่อน2ศีลทั้งหน้าไปผมนะครับ
ครับ
วันนี้วันที่28ก่อนออกพรรษานี่คืนหนึ่ง
ครับ
819ลอยมาผมเลยว่าเอ้า คือสิมาหลายตัวแท้
ครับ
ในความฝันของผมนะครับสิคิดจังได๋คือมาหลายตัวแต่ว่าละ8กับ1ยังติดมาเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าบัดนี้เปลี่ยนจาก7เป็น9
อื
ผมก็เลยจดไว้แล้วก็บ่ฝันหยังอีก
ม
บัดแต่ว่าเลขล่างนี่94นี่ลอยมาก่อนครับ
ครับ
แต่ว่าบ่ชัด
ครับ
มาแล้วก็หายไป แต่ว่า72ลอยมาแดงจึงคือมาเลยครับ
อุ้ย ตัว72 แดงสิงครึ่งเลยบ่
แดงคือลูกไฟ 72ครับ
โอ้ยมีตัวเดียวแม่นบ่ครับที่แดงคือ72เลยบ่
คือ72ครับผมว่ามันคือลูกไฟครับมันลอยมา72 72มันแดงจึงคือมาแล้วมันก็
เออ
อยู่ให้เห็นคักๆแล้วมันก็หายไปแต่ว่า
มาบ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 มา
94ก็ลอยเป็นตัวเลขมาแต่ว่าไม้ไก่ให้เขาแล้วมันบ่ชัดมันเบลอครับผมก็เลยว่ามันบ่น่าจะแม่นครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ ผมมา หลังจากไปเวียนเทียนแล้วก็มาสวดมนต์แผ่เมตตาแล้ว มาฝันว่าเด็กน้อยคนนั้นมาบอกว่าเขาก็เลิกจำศีลนี่กันกับผมแล้วออกพรรษาแล้ว
ครับ
มาบอกว่าพระยายเจ้าถือเลขบ่ เลขวันที่1แบบพฤศจิกาเขายังรู้ว่า1พฤศจิกาเนาะ
อ๋อ
เลขออก16เด้อพันมา
16ล่าง
อ้าว16
ครับ
เด็กน้อยบอกว่าเลขออก16เด้
อืม
หัว 16เพิ่นก็สิบ่ถืออยู่เด้อให้19ไปเพิ่นสิบ่กลับหัวอยู่เด้อผมว่าสิ
<laughs>
แต่ว่าเลขบน3ตัวนี่เอ้าผมข่อยบ่บอกดอกเจ้าเบิ่งเอานี่ข่อยจดมาใหม่
ครับ
ผมเบิ่งผมตื่นมาผมจำบ่ได้ผมยังว่าโอ้เป็นออกไซเมอร์ว่าผมว่า
บัดนี้โอเคครับเสี่ยงขาบัดนี้ โตท้ายๆนี่คิดว่าบ่8กับ9ล่ะเนาะ
ครับเลขรางวัลที่1
บัดนี้โตหนาเบิ่งแล้วนี่โตหนานี่มันสูงมันต่ำบันไดมันเป็นตาเป็น778หรือว่าเป็น
บ่ถึงบ่
779 จังซี่บ่
คนไม่ชอบบ่ถึงบุญบ่ถึงบุญบ่ถึงบุญครับ
บ่ถึงแม่นบ่
มันจะอยู่วัง3ครับ4กับบ่มีเด้อครับอยู่บ่ มันผมเบิ่งแค่นี้มันจะอยู่วัง3ครับ1 2 3นี่จัก คันบ่คู่1 1กับ2 2กับบ่2 2กับ3 3ครับ
อ๋อ
บ่ฮอด4บ่ฮอด5บ่ฮอด6ครับ
บ่ถึง4เนาะ
บ่ครับบ่ถึง 4ครับ
แล้วก็บ่แม่น 0
บ่มี0ครับบ่มี0
บ่มีศูนย์แสดงว่า บ่เป็น บ่เป็น11ก็เป็น22หรือบ่ซั่นก็33อยู่ทางหน้า
ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ผมว่ามันสิเบิ้ลมา
ครับ
บัดนี้ แต่ข้างหลังนี่ ผมเบิ่งน่ะครับผมก็คับค่ายอยู่ขันบ่8กับเจ้าเด้อครับผมสิบอกอย่างเดียวนี่แหละ
ครับ
เลขรางวัลที่1นะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่
<laughs> เอา บาดนี้
มันบอกผมคักๆเลยว่า16
ครับ
ผมเลยว่าเอ้า คือให้เพิ่นไป72กับ94มันคือสิออก16เนาะวะ
ครับ
ผมเลยคิดว่า อันพ่อใหญ่ปล่อยเลขไปก็มีสิทธิ์เข้าเพิ่นก็สิถืออยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นอาจสิเล่นกลับหัวผมว่าจังซี่นะ
ครับเพราะว่าให้19ไปจังซี่เนาะ
ครับมันก็เลยว่า เลขรางวัลที่1น่ะ ให้เจ้าเบิ่งเอาเด้อพ่อใหญ่นี่มันออก
ครับ
3ตัวนี่แหละเบิ่งว่าจำบ่ได้ผมจำได้แต่16 คันเด็กน้อยคนนี้มาผมว่าออกแน่นอนคนมีโชคเลขล่าง
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวผมก็สิไป
เอา
ซื้อไว้อยู่เพราะว่าผมสงกรานต์นี่ผมมามัดกัน
ครับ
ทาสีโบสถ์บุญไง
ครับผม ชัด
ผมเหมาผู้เดียวเลยผมเป็นเจ้าภาพทาสีโบสถ์ผู้เดียว
ครับ
ผมใช้เงินอีกหลายส่วนตัว
อื
ผมขอเพิ่นอยู่
ม โอ้ยเป็น
วันนี้แหละได้อยู่แบบ
จังบุญจังคุณเนี่ยเนาะเป็นเอากะสิอาศัยบารมี นำเสี้ยนขานี่แหล้วครับผู้ได้เข้าพรรษาได้ถือศีลภาวนาเนาะ
ครับผมก็ว่าผมก็ อาจสิมีบุญอยู่ดอกครับวันนี้ผม
ครับ อ้อ
มันคือจังใจ
ครับ
ดีตลอดใช่ไหมครับ
เอาแล้วบัดนี้อันผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดเลขเชือกผูกคองวดที่ผ่านมางวดนี้เพิ่นบ่มาอีกบ่ครับ
โอ้วันนี้เพิ่นก็ได้เฮือนด้วยครับของเพิ่น แต่ว่าผมบ่ได้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับ
โอ้บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นแม่นบ่เพิ่นมาอยู่แม่นบ่
แต่ว่าผมโทรไปถามเพิ่นผมโทรไปถามเพิ่นเพิ่นก็ได้คือกันเด้ครับเลขมัน
เพิ่นได้ตัวใดครับ
เพิ่นได้ เลขบนได้18มั้งครับใกล้ตรงกันเลยครับ
อืม
ได้เลขล่างเพิ่นได้อัน อย่างน้อม เลขล่างเดียวเพิ่นได้หยังวะ จำบ่ได้อีกแล้วผมจำบ่ได้ไหมครับเลขล่าง
เอาบ่
แต่เลขบนเพิ่นบอก3ตัวอยู่แต่ผมจำบ่ได้มีแต่ว่า18นี่แหละครับ
ครับ
ผมก็เอาคุ้นๆดู
อ๋อ
แต่เพิ่นก็ว่าบ่มีศูนย์ด้วยกันเด้ครับ
บ่มีศูนย์คือกันเนาะ
ครับบ่มีศูนย์ครับ แต่งวดพวกนึงหั่น คนเพิ่นไปตัดเล่นเพิ่นก็ได้เลยครับ CC นะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าไปเน้นที่หนึ่งหลายโพดบุญบ่ถึง CC
ไปเล่นซีหนึ่งหลายโพดติ
ครับ
ครับ จังว่าโอ้ยออกมาแล้ว
แต่ว่า งวดเนี่ยน่าผมว่า มันสิเป็นอย่างบุญอยู่ดอกคันผมฝันเห็นเด็กน้อยคนนี้มันบ่แม่นมโนให้กันซื้อเดิ
ครับผม
เพียงแต่ว่าคันบ่มักก็ผ่านไปเด้อเพราะว่าเขามาบอกเมื่อคืนนี่บอกผม
ให้พิจารณาเบิ่งซะเนาะให้พิจารณาเอาเองซะ
ครับให้พิจารณาเอาเพราะว่าเมื่อคืนนี่เป็นมื้อออกพรรษา
ครับ ครับ
คืนสุดท้ายเลยนี่ครับแล้วเขาก็มาช่วงตีหนึ่งนี่ครับ
อืม ครับ
คันมาเห็นบ้านผมจะรู้ว่าผมสามารถหากันไหนแต่ผมเป็นคนมีเงินอยู่ดอกแต่ว่าผมยังอยู่แบบสันโดษนะผมบอกตรง
ครับ
ผมก็เป็นคนมีกระตังอยู่แต่ว่าผมมักธรรมชาติเงียบๆผมมัก
เงินทองก็บ่ได้ขาดเหลือเนาะแต่ว่าหั้งมักอยู่แบบสบายๆ
ครับในพื้นที่ผมนี่ผมลงทุนต้องหาล้านแต่ว่าผมมักสันโดษสันโดษเลยครับ
เงียบๆติ ครับ เห็นอยู่ผมก็เบิ่งอยู่บ้านเชียงขาแต่ละหม้องก็ได้โอ้สะดอกมันอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับบัตรผมมีหาหลังผมเนี่ยนะ
ครับ
นี่ผมก็ไปจองรถไปอีกคันหนึ่งนี่ยาริคอสตัวใหม่นี่ดูจัง
อุ้ยคือเอามาหลายแท้เฮ็ดจั่งใดสิมีผู้ขับซอย
ว่านี่ผมไปแต่ที่รถไปเล่นไปเที่ยว
ครับ
ผมไม่อยากขับออโต้แล้ว
คันคันใดอยากคันใดอยากเซาขับแล้วก็ส่งมาทางพี่นะครับ
อันนั้นไปแจกลูกแจกเต้าเขาไป <laughs>
<laughs>
กำลังไปเบิ่งไว้อยู่ครับคันหนึ่ง
ครับผม
หลังปีใหม่ไปกับสิเจ้านั่นแหละ
ครับ อะ
มันบ่แพงดอกครับแบบขาดล้านอยู่พันกว่าบาท
ครับ
วันนี้ก็สิได้อยู่ดอกเชื่อรถเลข
เอาลองเบิ่งเนาะครับเนาะตู้แต่ว่าผมมาแต่เดินทางมาแต่ละ จอดปั๊มมาเลข16หลายหลายดิ
โอ้ยเอาเลยครับ
ลอตเตอรี่ มันบ่มีเงินซื้อนี่แหล้วครับ
เอาคนมีโชคมาแต่ไสนี่ครับ
ผมมาจากชลบุรีครับ
อ๋อไปบ้านชลบุรีมาบ่ครับ
แม่นครับ
ไปตักบาตรเทโวน้ำมูบ่หรอจ้า
โอ้ยบ่ได้ไปไสเลยคาแต่นอนป่วย
ฮอดบ้านก็อธิษฐานเอาก็ได้ครับ
ครับ
ตั้งจิตเอาก็ได้ครับ นี่แหละผมเอาบุญมาฝากแล้วล่ะเอารถครับผมมา
จังว่าคือ ครับ ครับผมโอ้ผมสิได้อนุโมทนาสาธุเอาน้ำเส้นขานี่แหละครับ
เจ้ามักบ่เลขหนึ่งวันนี้เจ้ามักศูนย์น้ำเขา
มักอยู่ที่หนึ่งผมบ่มักศูนย์แหมงวดนี้แหม
บ่มีศูนย์ครับจะไปซื้อผมบอกได้เลย
ผมมักหนึ่งมักอันมักหลายก็มู่หันมักแปดกับเก้านี่เดี๋ยวนี้ครับ
บ่ นั่นแหละผมบ่คันจำบ่ผิดก็บ่เก้า กับแปดอยู่หลัง
ครับ
รางวัลที่หนึ่งที่มันให้เบิ่งว่าสามตัวนั่นแหละ
จังว่าผมว่า
ผมจำได้ คร่าวๆ
ผมจับเลข89ไว้ หลายอยู่ที่889 <laughs> แต่ว่าหลักสูงไหม
มันสิเป็นสไตล์นี่แหละครับแต่มันเบิ่นหนาแต่ว่ามันสีแข็งมันบ่สูงปานนั้น
มาสูงกว่านั้นวะติ
มันเบิ่นทั้งหนาจังซี่แหละครับ
ครับ อืม
มันเบิ่นคือจังเจ้าเว้าเมื่อกี้แหละมันเบิ่นทั้งหนา
ครับ
จังซี่แหละ แต่ลองเบิ่ง
998ก็จับมาใบหนึ่ง
นั่นล่ะที่ผมส่งไลน์เบิ่งผมไปจับมันเล่นๆมื้อนี้ผมไปจับมาเบิ่ง
ครับ
ไอ้ FC เบิ่งว่าผมได้ซื้อแท้เด้อผมบ่ได้ตัวพวกเจ้านะ
เออ
แต่ลองเบิ่งกันว่าอาจจะบุญผม เฮ็ด3 เดือนนี่อาจจะมันเกิดอานิสงส์
ครับ
แต่ขอให้ FC ได้สำเร็จ ในหน้าที่การงานและปรารถนารางวัลยังไงก็ให้ได้ ลองเบิ่งเด้อ
ครับผม โอ้ยสาธุสาธุครับ เอา
บรรยากาศดีดีคนในโชคเอ้ย
ครับ
ฝนตกนั่งฟังเสียงฝน
โอ้ย ผมจอดรถ หลบฝนอยู่ชั่วโมงหนึ่งเนาะฝนซ่าขับออกมายังเจอฝนมานำทางอีกเป็นชั่วโมงกว่าๆเนาะตกแห้งก็แห้งคักโพด
ครับ
จังว่าถึงบ้านค่ำ
เสียงผมก็เปลี่ยนแนวอยู่ ผมก็ส่งเป็นหวัดอยู่หน่อยนึงอยู่ดอกครับ
ครับ
เพราะว่าผมอากาศเย็นแล้วผมต้องเปิดแอร์นอนตลอดแล้วผมก็เลย
ครับ
เป็นหวัดแน่อยู่ดอกเสียงก็เลยบ่คือเก่าอยู่ดอก
อืม
มันผู้บ่ได้ฟัง3 เดือนก็สิจำได้อยู่ดอกเสียง
จำได้อยู่ดอกครับผม
ครับเสียงก็เปลี่ยนแนว
เอาจังไหนก็
แต่นี้ประมาณนั้นแหละครับ
งวดแรกหลังออกพรรษากันรุ่นไปน้ำกันเนาะครับเส้นขาเนาะ
ครับผมครับผมก็ให้โชคดีด้วยครับ
ครับจังไดก็ขออาศัยบุญบารมีกับเส้นขานี่แหละครับผมขอบคุณเส้นขาได้หลายครับผม
ครับครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ